สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดูเรื่องโชคลาภวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เช่นเดิมครับ ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออเป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับ ขอเวลานิดเดียว อิมมิวนีท็อป สองพัน และอาริเซีย ห้าพัน กระเทียมสกัดชนิดเม็ดเคลือบพิเศษปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็ก ดูดซึมอะลิซินได้ดี ซึ่งทำให้ไม่มีกลิ่นกังวลเลยครับ เรื่องกระเทียมเนี่ยนะครับ แล้วก็กระเทียมเนี่ยลดความดันโลหิตสูง ลดไขมันในเลือด ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะ แล้วก็เรื่องของการดูดซึมระบบเลือดระบบร่างกายนะครับ กระเทียมนี่ก็เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆนะครับ อ่ะ ช่องทาง ขาวละออช็อปครับ ลาซามอช้อปปี้ เจ ดี เซ็นทรัลนะ ขาวละออแอดไลน์ ขาวละออเภสัชนะ Facebook Fanpage แล้วก็ขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณขาวละออเลือกคุณภาพ เลือกขาวละออ ชาวลัคนาราศีธนูครับ วันอังคาร สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคาร บริวารอายุเดชสี ดูดาวสีประจำวัน ดาวสีประจำวันคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็คือดาวประจำตัวของท่านนั่นเอง และดาวพฤหัสตอนนี้เป็นยังไง เป็นเกษตร นะเป็นเกษตร อยู่ในภพที่สี่ ภพพันธุ ภพที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์นะ <laughs> ดูดีมาละ ชาวลัคนาราศีธนูนะ ดาวประจำตัวดูดีนะถ้าดาวประจำตัวดูดีนี่ก็เคยชัดเจนแหละว่าต้องมีโชคกับเขา นะ อ่ะ ดาวการเงินนะ ดาวการเงินเป็นไง แข็งแรงครับ ดาวเสาร์แถมมีดาวพระเกตุเข้ามาอยู่ร่วมด้วย เห็นไหม มากระตุ้นเรื่องการเงิน การเงินที่คือการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวการเงินของท่านคือดาวเสาร์ มันดีในเรื่องของความมั่นคงความยิ่งใหญ่ แต่มันก็ มาช้าๆนะมาแบบเรื่อยๆ มาเรียงๆ ไม่ค่อยหวือหวานะ ค่อยๆสะสม ค่อยๆสะสม เก็บออม แล้วก็เป็นลักษณะของหลักทรัพย์นะ การเงินของท่านอ่ะ มันจะเป็นลักษณะของ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงช้า อ่า เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ เป็นลักษณะนี้นะ ทีเนี้ย เวลามีโชคลาภเนี่ยช่วงเนี้ยก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรก็หมายถึงการเงินของท่านมีความมั่นคงนะแต่มันเป็นมั่นคงแบบไม่ค่อยรู้สึกตัวมันมาเรียงๆมาช้าๆมาซึมๆมาเรื่อยๆไม่แบบหวือหวาถูกไหมแต่ตอนนี้มันจะเริ่มหวือหวาตรงที่ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวจิตวิญญาณเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันกระตุ้น มันกระตุ้นดาวเสาร์พอกระตุ้นดาวเสาร์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและดาวเสาร์ตอนนี้ เขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ฤกษ์ดีอ่าอยู่ในฤกษ์ที่ดีภูมิปาโลฤกษ์มีความมั่นคงงั้นการเงินของท่านจะมีความมั่นคงค่อนข้างชัดเจนนะครับดาวเกตก็มากระตุ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ลัคนาราศีธนูจะเป็นราศีที่มูแล้วดีนะมูเตลูก็คือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเนี่ยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในเรือนการเงินแล้วนั่นมาอยู่ในเรือนการเงินแล้วถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีดาวประจำตัวก็สวยก็คือดาวพฤหัสเห็นไหมเขาโยกกับดาวเกต โยกกับดาวเสาร์แบบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะถือว่าสวยงามนะครับ อีกดวงหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็คือ ดาวอาทิตย์ครับ เพราะว่าเด่น เด่นตรงที่หนึ่งวันอังคาร นะวันอังคาร วันอังคารบริวารอายุเดชสี นะดาวอาทิตย์เป็นมนตรีทางทักษะ เมื่อดาวอาทิตย์เป็นมนตรีทางทักษะแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้ก็ถือว่าตำแหน่งที่ดีนะถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะตกภพมรณะก็ตามนะแต่ก็อย่าลืม กำลังจะย้ายแล้วครับไต่เส้นแล้วนะดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่สิบเจ็ดนะนะวันที่สิบหกเขาเรียกว่าดาวขยับดาวมีอาการและเขาย้ายไปไหนเขาย้ายเข้าราศีสิงห์ซึ่งเป็นบ้านของเขา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะแปลว่าความ ก็เรียกว่าผู้อุปถัมภ์ความค้ำชูความเจริญรุ่งเรือง การเดินทางทางไกลต่างประเทศนะฉะนั้นสิ่งนี้แหละเขาเรียกว่าดวงมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูก็คือเริ่มจากดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้ามา ในราศีสิงห์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะถือว่าสวยงามครับ ถือว่าสวยงามส่วนเรื่องของการงานเนี่ยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยงานก็ โดดเด่นนะเพราะว่าดาวพุธดีอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องตัวเลขอ่ะผมให้ดาวอาทิตย์นะเพราะถือว่าสวย นะดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีทางทักษะนะพฤหัสจันทร์ นะพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียนะคือแล้วคำคำเนี้ยเราจะตีความแบบเอ้ยมันจะเป็นเรื่องของการแบบเฮ้ยไม่ดีไหมพาหนีหรืออะไรเรื่องของความรักความอะไร ไม่ใช่คู่นี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุธาตุดินด้วยกันและอยู่ในราศีที่ดีราศีธาตุน้ำและดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตรมันทำให้ดึงดาวจันทร์นั้นดีไปด้วยนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีอ่ะ เรียกว่ามีโอกาสได้โชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะดูเด่นนะพฤหัสจันทร์เนี่ยสวยอาทิตย์เนี่ยร่วมด้วยนะจันทร์คุรุสุริยาเลยเนี่ยสวยงามเลยนะอ่าเนี่ยนะทั้งอาทิตย์ทั้งจันทร์ทั้งพฤหัสเนี่ยสวยงามเลยนะ สามดวงนี้นะค่อนข้างชัดเจน อ่ะทีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ เลขหนึ่งเลขห้าเลขสองเลขสี่ อ่าแล้วก็จะตามดาวเสาร์เลขเจ็ดไปด้วยก็ได้ครับเพราะว่า ยังไงก็เป็นดาวการเงินของท่านนะไม่ไปไหนหรอก นะ ดูประมาณนี้สำหรับเรื่องของตัวเลขที่นำโชค นะ เน้นที่สุดก็คือหนึ่งกับห้า ตามมาก็คือสอง ถัดมาก็คือสี่แล้วก็เจ็ดนะลองไปจับคู่ จับดูนะแต่ทิศทางของชาวลัคนาราศีธนูไม่ต้องกลัวหรอก ดวงกำลังดีนะหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยเนี่ยสิบหกใช่ไหมมีโชคดี วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเรื่องของผู้อุปถัมภ์เรื่องของยศตำแหน่งเรื่องของหน้าที่การงานจะเริ่มดีมีความมั่นคง ชัดเจน ไล่เรียงมาเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดหลังครึ่งเดือนหลังสิงหาคมอ่าดวงของสิงหาคมเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับก็ไปติดตามในคลิปได้นะครับคลิปของดวงเดือนสิงหาคมนะเต็มเดือนเลยนะครับอันนี้เรามาเน้นวันที่สิบหกว่ามีโชคไหมก็ดูแล้วก็มีครับเพราะดาวตัวเองไม่เสียดาวพระจันทร์เนี่ยก็มาสถิตร่วมด้วยกับดาวตัวเองพฤหัสจันทร์เนี่ยสวยงามนะครับดาวการเงินก็ยังดูดีโอเคดาวพุธเนี่ยเนี่ยมีตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักรราชาโชคอุจวิราชสวยงาม นะแต่ถามว่าเลขอะไรที่มันมีการขยับ ดูดีเนี่ยผมผมให้ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งนะเพราะว่าดาวเขากำลังขยับ อ่าก่อนหน้าหนึ่งวันหลังหนึ่งวันเนี่ยเขาเรียกว่าดาวมีอาการครับนะแล้วเขาย้ายดีด้วยเขาย้ายมาเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรงั้นอาทิตย์เนี่ยจะถือว่าเด่นสุดส่วนตัวท่านเองก็คือดาวพฤหัสเลขห้าก็เป็นสีของวันนะเดชสีมนตรีเนี่ยมีโอกาสหนึ่งห้าเจ็ดนี่ก็สวยนะลองดูนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เดี๋ยวกันยาเนี่ยทิศทางของชาวลัคนาราศีธนูจะดูดีดูเด่นเข้าไปอีกนะก็ติดตามคลิปต่อไปนะคลิปดวงเดือนกันยายนนะก็ สักครู่หนึ่งสักสัปดาห์หนึ่งก็คงจะมา เสิร์ฟให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีธนูสบายๆนะสบายๆนะถือว่าทิศทางในเรื่องของหน้าที่การงานมันกำลังจะมาดูดีแล้วล่ะส่วนเรื่องโชคลาภก็มีให้ลุ้นกับเขานะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดียังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะมีโชคมีลาภอย่าลืมนะสวดมนต์ไหว้พระขอพรเนี่ยช่วงนี้ดีเลยเพราะว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านเห็นไหมมันถึงดาวเกตมันโยกกัน นะมันโยกกันและพระจันทร์ด้วยเนี่ยช่วงนี้จะมีเขาเรียกว่าความรู้สึกเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่น เผลอๆฝันแล้วฝันดีฝันแม่นนะ นะก็ตัวเลขแห่งความฝันตัวเลขแบบ จากฝันหรือว่าจากการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอพรเกี่ยวกับบรรพบุรุษเนี่ยก็ ไม่ใช่เรื่องที่ เหลวไหลนะเป็นเรื่องที่เราลองลองดูนะบางทีเราไม่ได้คิดอะไร นะ บางทีเออมันเห็นเลขเองอ่ะ ก็ <laughs> ได้ไหมมันเห็นเองสวดบางทีนึก ไหว้พระขอพรหรือไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วเอ้ยเออมันก็มีเลขมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาก็ อย่าประมาทตรงนั้นมีโอกาสเพราะดวงท่านเนี่ยกำลังมีโชคลาภในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาอยู่ในเรือนการเงินครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะแล้วก็เชื่อมโยงเห็นไหมเชื่อมโยงดาวการเงินเชื่อมโยงดาวประจำตัวเชื่อมโยงกับดาวจันทร์ สวยงามนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูประสบผลสำเร็จมีโชคลาภในวันที่สิบหกสิงหาคมทุกท่าน นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมเรื่องสุขภาพก็ฝากขาวละออไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปเลือกดูสมุนไพรนะผลิตภัณฑ์สมุนไพรของขาวละออกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเนี่ยอิมินีท็อป สองพัน และอาริเซีย ห้าพัน กระเทียมสกัดครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวลัคนาราศีธนูสวัสดีครับ